รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจทั่วทั้งประเทศมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับในช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะลงพื้นที่ทำข่าวและนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ มูลนิธิปอเต็กตึงนำโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการพร้อมด้วยคุณชูเดชเตชะไพบูลย์ผู้ช่วยกรรมการมูลนิธิมอบอาหารกล่องปรุงสุกและน้ำดื่มเพื่อสนับสนุนครัวหอการค้าไทยและหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กรุงเทพมหานครหอการค้าไทยรวมมูลค่า 1,250,000 บาทพร้อมกันนี้นายวิวัฒน์นางชมพูนุชเตชะไพบูลย์ร่วมมอบเงินสนับสนุนจำนวน 100,000 บาทโดยมีนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับมอบโดยเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันเดียวกันนางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการเป็นประธานในพิธีมอบกล่องยังชีพบรรจุข้าวสวยหอมมะลิอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนมไวตามิลยาชุดสามัญประจำบ้านและหน้ากากอนามัยเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ผ่านผู้แทนของสำนักงานเขตบางแคคลองสานจตุจักรปทุมวันราชเทวีและสะพานสูงรวม 6 เขตจำนวน 1,170 กล่องรวมมูลค่าทั้งสิ้น 585,000 บาทโดยมีนายพินัยศรีพนาสนผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยนางสาวอัญชลีจงคดีกิจอาสาสมัครศิลปินมูลนิธิร่วมในพิธีณมูลนิธิปอเต็กตึงพับพาชัยกรุงเทพมหานครและในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนี้นายพินัยศรีพนาสนผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยนางสิริพรกระจ่างล่าหัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์นำทีมลงพื้นที่มอบอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ในโครงการส่งต่อน้ำใจไทยสู้ภัยโควิด -19 แก่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีประกอบด้วยเครื่องช่วยหายใจจำนวน 1 เครื่องชุด PPE จำนวน 200 ชุดหน้ากาก N95 จำนวน 200 ชิ้นหน้ากากอนามัยจำนวน 200 กล่องเจลแอลกอฮอล์ขนาด 5 ลิตรจำนวน 20 แกลลอนรวมมูลค่าทั้งสิ้น 181,900 บาท โดยมีนายแพทย์สมบูรณ์ทศบวร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี เป็นผู้รับมอบณโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี รวมงบประมาณในการดำเนินการออกช่วยเหลือประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นับตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันไม่ต่ำกว่า 34 ล้านบาท การปรับพื้นที่ริมทางรถไฟเตรียมความพร้อมโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3ท่าอากาศยาน คาดตุลาคมนี้จะเริ่มลงมือการก่อสร้างอย่างเป็นรูปธรรม ตามที่รัฐบาลได้มีแผนการดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3ท่าอากาศยาน คือท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และท่าอากาศยานอู่ตะเภาพัทยา เพื่อขับเคลื่อนระบบโลจิสติกส์และระบบขนส่งมวลชนของประเทศ และเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักในการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ทำให้การเดินทางรวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยมูลค่าการลงทุนประมาณ 224,000 ล้านบาท แบ่งเป็นเกี่ยวกับรถไฟฟ้าจำนวน 170,000 ล้านบาท และพัฒนาพื้นที่อีกจำนวน 54,000 ล้านบาทนั้น ล่าสุดวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เตรียมการก่อสร้าง รองรับโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมต่อ 3 ท่าอากาศยาน ในพื้นที่ของเมืองพัทยาตั้งแต่บริเวณแยกกระทิงลาย จนถึงเลียบถนนทางรถไฟห้วยใหญ่ พบว่าเจ้าหน้าที่นำรถแมคโครทำการตักและเกลี่ยดิน เพื่อปรับพื้นที่ให้ได้ระดับเพื่อเตรียมความพร้อมรับการเริ่มการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมต่อ 3 ท่าอากาศยานอย่างต่อเนื่อง นายธีระอนันตเสรีวิทยาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนายสมพรปัจฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายสำลิดกองเงินรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรนายแพทย์ฉัตรชัยวิริยะประกอบผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดชุมพรเดินทางให้กำลังใจกับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและผู้ที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคเข้ารับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกามีผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวนมากณโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นายธีระอนันตเสรีวิทยากล่าวว่าด้วยแผนการฉีดวัคซีนวันที่ 7 มิถุนายนนี้ส่วนใหญ่เป็นการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและ 7 โรคกลุ่มเสี่ยงที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางช่องทางต่างๆในระยะที่ผ่านมาซึ่งข้อมูลการลงทะเบียนผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและ 7 กลุ่มโรคเสี่ยงมีประมาณ 60,000 กว่าคนจังหวัดชุมพรจึงกำหนดจุดฉีดวัคซีน 12 จุดได้แก่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์โรงพยาบาลค่ายเขตอุดมศักดิ์โรงพยาบาลประจำอำเภอทุกแห่งโรงพยาบาลตำบลมาบอมฤตโรงพยาบาลตำบลปากน้ำชุมพรและโรงพยาบาลปากน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรได้รับการจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนการวม 7,500 โดสแยกเป็นตรวจรับ 2 ช่วงคือตรวจรับเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 จำนวน 3,600 โดส และวันที่ 2 มิถุนายน จำนวน 3,900 โดส นายแพทย์จิรชาติ เรืองวัชรินทร์กล่าวว่าส่วนวัคซีนที่ใช้นั้นมีซิโนแวคและแอสตราเซเนกาสำหรับการบริการฉีดวัคซีนในวันที่ 7 มิถุนายน น่าจะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาและย้ำว่าจะเน้นการจองการฉีดวัคซีนเป็นหลัก และเปิดให้จองผ่านทางหมอพร้อม และการจองผ่านทางร้านสะดวกซื้อ แต่ที่น่ายินดีคือมีประชาชนมาจองฉีดวัคซีน 114 คน โดยทำการฉีดที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์มากที่สุด และทำการฉีดวัคซีนครบจำนวนที่จองเข้าทั้งหมดแล้ว ที่ตึกจุมพจน์พันทิพย์โรงพยาบาลนครนายก ตำบลนครนายก อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พระครูปริยะรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อ วัดมณีวงศ์ ดงละคร ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลนครนายก เพื่อมอบอาหารกลางวัน 50 ชุดทุกวัน จนถึงสิ้นเดือน ให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไป โดยมีนายแพทย์ธีระชัย คงเอี่ยมตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายกเป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ต่อไปจากการให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์ธีระชัย คงเอี่ยมตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายก ว่าวันนี้เป็นวันดีเดย์ที่ทางรัฐบาลได้เริ่มให้มีการฉีดวัคซีนในวันที่ 7 มิถุนายน ทั่วทั้งประเทศ ทางโรงพยาบาลจะทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปทุกวัน โดยวันนี้ได้มีประชาชนลงทะเบียนฉีดวัคซีนจำนวน 622 ท่าน และในวันนี้พระครูปริยัติรัตนานุกูล หลวงพี่ต่อ วัดมณีวงศ์ดงละครได้นำอาหารมามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์วันละ 50 ชุดทุกวัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนตลอดจนครบการฉีดวัคซีนของประชาชนที่โรงพยาบาลนครนายก
ที่ได้กรุณานำอาหารมาเลี้ยงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ซึ่งเป็นวันแรกของวันที่ 7 ที่ทางรัฐบาลได้มีดีเดย์ ฉีดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับจำนวนที่มาฉีดทุกวันนี้ของโรงพยาบาลนครนายกเนี่ยคนทั้งหมด 622 ท่าน ก็ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะมาครบตามเกณฑ์นะครับ ด้วยความตั้งใจของหลวงพ่อเนี่ยตลอดทั้งเดือนนี้ที่เราจะฉีดวัคซีนเนี่ย ทั้งหมดเดือนมิถุนายน 18 วัน ก็จะนำอาหารมาให้วันละ 50 ชุด ให้เจ้าหน้าที่ที่ฉีดวัคซีนในแต่ละวัน
คุณพงศกรมหาโชค
นะครับ
คุณประดิษฐ์เฮงมีชัยณรงค์พบเภสัชกรค่ะ
นมัสการ ขอบคุณทางหลวงพี่ต่อวัดมณีวงศ์นะครับที่ได้ให้ความกรุณาอันนี้ครับตลอดทั้งเดือนนี้เลยครับ
ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา นายพนุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ 1 โดยมีนายอานันท์ถ้ำทอง ท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสมทรง สัพพโกศล นายกเทศมนตรีเทศบาลพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกเทศบาลพระนครศรีอยุธยา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมสภาในครั้งนี้ด้วยโดยหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ลงนามประกาศรับรองผลการเลือกตั้งให้ว่าที่ร้อยตรีสมทรง สัพพโกศล เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา และประกาศลงนามรับรองสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง 4 เขตเรียบร้อยแล้ว โดยมีนายสรัญสุขเกษมปลัดเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา เป็นเลขาสภาชั่วคราว มีระเบียบวาระในการประชุมสำคัญประกอบด้วย การเลือกประธานสภา การเลือกตั้งรองประธานสภา การกำหนดสมัยประชุมสภา ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติเลือกนายอาทิตย์ ชูกิตติคุณ ประธานสภาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา นายปิยะพุทธานเป็นรองประธาน ซึ่งหลังจากนั้นนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มอบช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพพโกศลกุล ที่ได้รับเลือกตั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลพระนครศรีอยุธยา พันจ่าอากาศเอกสุวัฒน์สัพพโกศลกุล รองนายกเทศมนตรีเทศบาลพระนครศรีอยุธยา นายดาบตำรวจสุรินทร์พดุงเพียร รองนายกเทศมนตรี นางรุ่งรัศมีสัพพโกศลกุล รองนายกเทศมนตรี นายกฤษเทียนมิตรภาพ รองนายกเทศมนตรี พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของจุดบริการฉีดวัคซีนกองบัญชาการกองทัพไทย ณ อาคาร 15 กองบัญชาการกองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร จากการที่รัฐบาลได้มีกำหนดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและกลุ่มผู้ป่วย 7 โรค โดยเริ่มฉีดวัคซีนพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 7 มิถุนายนนั้น กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดให้มีการฉีดวัคซีนให้กับกำลังพลกลุ่มเสี่ยงที่ปฏิบัติงานด่านหน้าในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 รวมทั้งมีการเตรียมความพร้อมในการให้การสนับสนุนรัฐบาลในการฉีดวัคซีนให้กับกำลังพล ครอบครัวและประชาชนทั่วไป เพื่อสนับสนุนการกระจายวัคซีนและสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วทั้งประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาล ทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อม ทั้งในส่วนของสถานที่และบุคลากรสำหรับเป็นพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนได้อย่างทั่วถึง และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป ที่สำนักงานเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา บรรยากาศการเข้ารับตำแหน่งวันแรกของนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาล หลังกกต.ยะลาได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง โดยมีนายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตงคนใหม่ ได้นำพวงมาลัยเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเบตง ก่อนเดินทางไปยังห้องประชุมสภาชั้น 3 เพื่อสักการะบูชาพระพุทธรูป และนำพระพุทธรูปไปประดิษฐานภายในห้องทำงานของนายกเทศมนตรีเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธี และมอบดอกไม้แสดงความยินดี โดยทางนายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ได้แต่งตั้งคณะทำงานบริหารขึ้น ได้แก่นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรี นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรี นายจรัญจันทิพย์ รองนายกเทศมนตรี นายอาซันการี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี โดยมีหน่วยงานในพื้นที่และประชาชนนำกระเช้าและดอกไม้มาแสดงความยินดีในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะผู้บริหารชุดใหม่กันอย่างไม่ขาดสาย ทางนี้นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่า ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเบตงที่ได้ให้ความไว้วางใจตนเองและสมาชิกกลุ่มสกุลเล็งลักกุลเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งตนเองพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการและพนักงานทุกคนพร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาเทศบาลเมืองเบตงตามนโยบายสร้างคนสร้างงานสร้างเมืองบนพื้นฐานพหุวัฒนธรรมที่วางไว้และที่สำคัญโดยเฉพาะในเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการได้รับการสนับสนุนการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของอำเภอเบตง
ครับในโอกาสที่ผมได้รับคัดเลือกมาเป็นนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ผมคิดว่า ผม ไหนๆก็มีโอกาสเข้ามาร่วม ทำเพื่อประชาชนแล้วผมจะตั้งใจทำตามนโยบายที่ผมได้หาเสียงไว้นั่นคือสร้างคนสร้างงานสร้างเมืองภายใต้พหุวัฒนธรรมก็อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องครับจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ที่วัดช่องแสมสาร ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จัดให้มีการแจกสิ่งของอาทิข้าวสาร ไข่ไก่ น้ำมันพืช บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำปลา น้ำดื่ม ให้กับประชาชนชาวแสมสารจำนวน 100 ชุด 100 ครัวเรือน ภายใต้กิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2564 โดยได้บริจาคสิ่งของทั้งหมดจากผู้ใหญ่ใจบุญ คือคุณลุงสนชัย และคุณป้าวันดี เซียนมั่น และครอบครัว เจ้าของวอโชคชัยแสมสาร ซึ่งเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และผู้ยากจน จึงได้ทำบุญมอบสิ่งของต่างๆ ให้กับทางวัดช่องแสมสารเพื่อนำไปแจกให้กับผู้ที่เดือดร้อน ซึ่งประชาชนเข้ารับสิ่งของในครั้งนี้ได้ผ่านการคัดเลือกจากอสม.ประจำหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านว่ามีความเดือดร้อน ยากจน และได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 4 หมู่บ้าน หมู่บ้านละ 25 ครอบครัว รวม 100 ครอบครัว โดยในวันนี้ท่านพระครูวิสารสุตตากร เจ้าคณะตำบลภูตาหลวง เจ้าอาวาสวัดช่องแสมสารได้เมตตาเป็นประธานในการมอบสิ่งของพร้อมด้วยพระครูวิสุทธิธรรมานุสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดเขาชีจันทร์นายประเสริฐพิทักษ์กรนายกอบต.แสมสารคุณป้าวันดีและครอบครัวเชี่ยนมั่นร่วมมอบสิ่งของให้กับประชาชนในครั้งนี้ ที่ภายในบ้านเอื้ออาทร 1 ซอยนิคมอุตสาหกรรมบางปู ตำบลแพรกษา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ได้มีคณะเจ้าหน้าที่กลุ่มจิตอาสา และผู้ประกอบการนำอาหารปรุงสุกจำนวน 1,000 กล่อง อาหารสด ผักสด เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และสิ่งของอื่นๆ อีกจำนวนมาก นำมามอบให้แก่ประชาชนที่พักอาศัยอยู่ภายในพื้นที่บ้านเอื้ออาทร 1 เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน และประชาชนที่ขาดรายได้ รวมถึงประชาชนที่กักตัวภายในห้องพักภายในบ้านเอื้ออาทรแห่งนี้ โดยการลงพื้นที่มอบสิ่งของในวันนี้นำโดยนายชนะหวนงามศรีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนางกัญญดากรเรืองฤทธิ์กรรมการผู้จัดการบริษัท BR 2020 Property โดยการลงพื้นที่มอบสิ่งของในครั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากทางครอบครัวสายบุญสายบันเทิงและร้านข้าวแกงระเวิร์กให้การสนับสนุนมอบอาหารปรุงสุกจำนวน 1,000 กล่องพร้อมด้วยนำรถพุ่มพวงที่บรรทุกอาหารสดผักสดจำนวนมากมามอบให้กับพี่น้องประชาชนบ้านเอื้ออาทร1เป็นจำนวนเงินกว่า 100,000 บาทโดยมีนายสมนึกปานจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลแพรกษา นายละเอียดจักสุกันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่อสม.หมู่ที่ 6 และสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าร่วมลงพื้นที่มอบอาหารปรุงสุกอาหารสดผักสดหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนอีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากนายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการและนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน
ร่วมกันวันนี้ มาลงในพื้นที่นะครับประชาชนซึ่งได้รับความเดือดร้อนจริงๆ นะครับที่หมู่บ้าน เอื้ออาทร 1นะครับแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการคืออันนี้เรามาทำให้เห็นชัดเจน
และประชาชนที่ขาดรายได้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการโดยการนำสิ่งของจำนวนมากมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
ว่าเราไม่ได้ทำกันแบบผักชีลอยหน้า
ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย
นะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ที่โดนกักตัวก็ทั้งหมด33ห้องแล้วโดยเฉพาะ สหายสายบุญนะครับทีมงานพร้อมข้าวแกงละเวิร์กวันนี้คือจัดไว้ทั้งหมด500กล่อง500ชุด
500 กล่องค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คือจัดให้ทางผู้ติดเชื้อที่อยู่ตามห้องเนี่ยทั้งหมด33ห้อง ด้วยกันก็คือครบ กันทุกครัวเรือนนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนประชาชน นะครับชาวจังหวัดสมุทรปราการก็คือนายชนะหงวนงามศรี ทำหน้าที่ก็คือเป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำหน้าที่เป็นตัวแทน ให้แก่ประชาชนนะครับ แล้วก็ต้องกราบเรียนถึงทางท่านนายก นันทิดาแก้วบัวสายด้วยว่าคือทางทีมงานสหายสายบุญนะครับที่ ทำร่วมกันกับทางร้านข้าวแกงละเวิงอันนี้ก็คือเป็นถุงเจ้าของเดียวกันและถุงยังชีพเนี่ยทั้งหมด
เจ้าของเดียวกัน
1,000 ถุงเนี่ยคือผมก็ได้รับมอบหมายอันนี้เราไปมอบให้แก่ ผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยตามห้องตามบ้านต่างๆ
สหายสายบุญนะคะได้เป็นสปอนเซอร์หลักนะคะในการทำกิจกรรมให้กับ สังคมนะคะในภายใต้สโลแกนคำว่าให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเราทำกิจกรรมตรงนี้มานะคะวันนี้เป็นอาทิตย์ที่ สัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะมองว่า มีเกิดไอเดียในการทำรถพุ่มพวง ให้สมาชิกที่ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์โควิดนะคะมาเลือกอาหารไปปรุงที่บ้านนะคะโดย1ท่านนะคะเราจะให้ผัก3อย่างแล้วก็จะให้ของสด2อย่างนะคะอันนี้คือกิจกรรมของในส่วนของรถพ่วงเราทำเป็นสัปดาห์ที่2นะคะส่วนของถุงยางชีพเราลงพื้นที่ไปแล้วก็คือ 1,000 ถุงนะคะอันนี้เราแจกครบหมดแล้วนะคะ จากสถานการณ์ที่ได้ติดต่อกับทางท่านสจ.ชนะหงวนงามศรีนะคะเราได้ทราบว่าสถานการณ์ในจังหวัดสมุทรปราการไม่ได้ดีขึ้นเลยมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรามองว่าเราน่าจะทำ อีกใช่ไหมคะทางคุณเต้ยแล้วก็คุณแต๋วนะคะคุยกันแล้วว่าเรายังไม่ได้จบภารกิจเรากำลังจะทำต่อกันนะคะแต่ น่าจะเช็คก่อนนะคะว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปลงที่ไหนนะคะเราก็จะแจ้งให้ทราบ
ถามว่าคนเนี่ยได้ไข่ได้ผักได้อะไร มีความสุข แล้วถามว่าที่เขาแย่งกันเขาก็คงจะลำบากจริงๆอะค่ะลำบากจริงๆคนที่อยู่ในนี้ก็มีคนลำบากเยอะแต่เราไม่สามารถจะรู้อะ ที่เขาอยากได้ของพวกนี้มันเล็กๆน้อยๆแต่มันภูมิใจขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีอุทาหรณ์ของการจอดรถจักรยานยนต์แล้วเสียบกุญแจทิ้งไว้ พอแค่คิดว่าลงไปทำธุระไม่นาน แล้วถูกโจรขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์ขับออกไปต่อหน้าต่อตา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางสาวอาภัสรากุระนาม ซึ่งได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ และชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ พร้อมกับหลักฐานกล้องวงจรปิดเบาะแสคนร้ายที่ขโมยรถจักรยานยนต์ไปมามอบให้กับตำรวจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยนางสาวอาภัสราเล่าว่าได้ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนคควายสฤษีกไก่87สงขลามาจอดที่หน้าวัฒนาแมนชั่นสาย 2 ถนนนิพัฒน์อุทิศ 2 เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ และเสียบกุญแจทิ้งไว้เพราะลงไปทำธุระแป๊บเดียว และมองเห็นรถอยู่ แต่ปรากฏว่าได้มีคนร้ายนั้นเดินขึ้นมาคร่อมรถจักรยานยนต์และขับรถออกไปต่อหน้าต่อตา และพยายามวิ่งไล่ตามแต่ก็ไม่ทัน และไม่คาดคิดว่าจอดรถทิ้งไว้ไม่เกิน 5 นาที และอยู่ในสายตาตลอดจะถูกโจรนั้นกล้ามาขโมยได้ เหตุการณ์นี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์และฝากเตือนไปยังประชาชนที่ชอบจอดรถและเสียบกุญแจทิ้งไว้อย่าได้ประมาท เพราะอาจถูกขโมยไปได้ตลอดเวลา ทั้งนี้ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ และเร่งทำการแกะรอยเบาะแสคนร้ายขโมยรถคันนี้ และในช่วง 2 วันที่ผ่านมาก็ได้มีกรณีการเสียบกุญแจรถทิ้งไว้และถูกขโมยไปถึง 4 คันแล้ว แต่พบว่ากรณีรถหายในเมืองหาดใหญ่ส่วนใหญ่ เจ้าของจะลืมเสียบกุญแจทิ้งไว้ คนร้ายที่แฝงตัวอยู่ตามตลาดจึงได้เอาไปอย่างง่ายดาย
ออกมาแล้วยังเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าตอนที่คนร้ายขึ้นคร่อมมันคือเห็นแต่ขาคนร้ายอะค่ะ
ครับ
แต่พอวิ่งออกมาไม่ทันแล้ว
อ๋อเราวิ่งตามแล้วใช่ไหมพี่
วิ่งตามแล้วค่ะแต่ไม่ทัน ค่ะก็ประมาณช่วงจะประมาณ5
อ่า
ถึง 6 นาทีประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เหตุเกิดประมาณ4 โมงกว่าๆค่ะคนก็ไม่ได้ชุลมุนเยอะนะคะ
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่เงียบๆก็หาดใหญ่ก็เงียบๆแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่ามีความรู้สึกว่า
ตอนนี้
อุกอาจอะค่ะทำแบบอุกอาจแล้วก็หน้าตาเฉยมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่ครับรถที่จอดนะครับตอนนี้เรามีรถเครื่องรถเรามี ความลำบากยังไงบ้างที่เขาเอารถเราไปแบบนี้
ลำบากค่ะมีรถคันเดียวที่ไว้ใช้อยู่ก็เป็นของแม่อะค่ะ
ครับ
ตอนนี้แม่ไม่มีใช้
ครับ
ก็อยากได้อะค่ะอยากได้คืนให้แม่เนาะแล้วก็
ครับ
คือภาวะแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ ต่อให้รถเก่าแค่ไหนก็อยากได้คืนให้แกอะค่ะ
ครับ พี่ครับเราแบบนี้ครับเราอยากฝากประชาสัมพันธ์คนยังไงมั่งที่ว่า เสียบกุญแจทิ้งไว้เพราะความชะล่าใจไหมหรือว่ายังไงมั่ง
ชะล่าใจค่ะอันนี้ยอมรับเลยค่ะก็ผิดพลาดทางเราด้วยความชะล่าใจไว้ใจจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่ได้โทษคนอื่นแล้วก็โทษสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ว่าเป็นเพราะตัวเราด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอะ
ครับ อยากฝากตำรวจถึงตำรวจยังไงมั่ง
อยากฝากถึงตำรวจนะคะก็คือตามกล้องวงจรปิดเนาะที่มอบให้หลักฐานให้กับตำรวจไปอะค่ะภาพคนร้ายค่อนข้างชัดเจน ค่ะค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เชื่อในฝีมือของตำรวจแล้วก็หน่วยสืบของหาดใหญ่นะคะสงขลาว่าต้องทำงานได้
ครับ
อย่างได้อย่างรวดเร็วอะค่ะเพราะไว้ใจตรงนี้มากๆแล้วก็มั่นใจตำรวจทำได้แน่นอน
ครับ
ค่ะ ก็คงไม่ยากสำหรับตำรวจเนาะคนนี้ก็ฝากอีกหนึ่ง คดีนะคะให้เป็นอุทาหรณ์นะคะการเก็บกุญแจไว้ในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากหน่วยงานของตำรวจนะคะของสภ.หาดใหญ่ด้วยอะค่ะฝากอีกหนึ่งคดีอะค่ะ
ครับ
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทาง 4 ช่องทางหลักด้วยกันนะครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวลงพื้นที่ทำข่าวเพื่อนำเสนอข่าวสารที่มีคุณภาพให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ